ตัวครับผิวน้ำ15 นาทีครับ
ฝั่งนู้นพร้อมฝั่งนี้พร้อมเรียนเชิญครับ300 ตัวนะครับ300 กิโลนะครับปลา400เป็นอีกหนึ่งตัวครับผิวน้ำ15 นาทีครับ ฝั่งนู้นขึ้นไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ร้อนมาก ถึงมากที่สุด สวัสดีครับ
เนี่ยไม่เดียวเปลี่ยนละ
ร้อนมากร้อนมาก สวัสดีครับ มาแล้วหนึ่งตัวของใคร
ดูได้เลยว่า
เอ้ยนี่ไงนี่ไง ไว้สั่งอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ รอมันหายตื่นแป๊บนึงนี่ไงมาแล้ว
นะครับ คนแรกครับ
มาแล้ว สวัสดีครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยชุลมุนเท่าไหร่นะครับงานผิวน้ำ นะครับเริ่มแล้วครับ ท้ายบ่อเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ สวัสดีหนวดนะครับสวัสดีตาหนวดนะครับฝั่งนู้นเริ่มขึ้นกัน1 2 3แล้วครับ นะครับ ที่เบ็ดระวังด้านหลังด้วยนะครับ เดินตัดหลังให้สัญญาณด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ
โจ
ด้วยกาโต
โจ ลุง
ครับ
โอ้หลุด
วัน
โอ้สมมาครับ โดดปี
พี่อาร์ต โทษทีพี่ โทษทีครับพี่ ใจไว้พี่ป่าน้ำเดือดใจไว้
เข้าครับพี่ สวย
โอ้กะเฮาน่ะสองคนเนี่ยเว้ย รุนเลยครับพี่อาร์ต ปอเนี่ย เปียหล่นแบบได้มา
ลินครับลิน ค่อยๆครับค่อยๆครับทุ่มเทเหลือเกินครับ แหมความหวังของหมู่บ้านเสื้อส้มเลยนะครับ
มันขาดซ้อมมันนะมันน้อยอย่ามาลำปางผมได้ละ
เออ บอกไปตัวแล้วนครสวรรค์นะโคตรขอหาตีท่านตรงนี้ แต่เลย
นี่ปฏิสูขอ
แต่เลย ขนาดเอ็นนะบ่ะ ห้ามตัดนะบ่ะ ไม่ไปหูตัด
ตัวแล้วพี่ นั่น นี่หนักเลย
เอาพี่ไป เออ กีบหามีหั่นอ่ะ เนี่ย
ไปเลย
เด็ดพ่องตัดกีบหาพ่อมเก่ง
ตัด รู้หรอ ไอโตเบาด้วยครับอาครับ
ขวานะครับ ขวานะครับขวานะครับ
ครับ
ครับ ขวานะครับ ขวานะครับพี่
ซ้ายอ่ะพี่
โอ้สายครับสาย อัดมาลืมแล้วครับพี่
เนี่ย อยู่ข้างน่ะ เอออยู่ข้างน่ะ
ผมขอเข้าร่มก่อนนะไม่ไหวละ ไม่ไหวละหนึ่งนี่ครับสายแพร่ครับหนึ่งตัว นู่นสายแพร่อีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งตัวครับกินพร้อมกันเลย ไม่ไหวแล้วครับขอแยกเข้าร่มก่อน จะตายแล้วร้อนมากโอเคเด้อแค่นี้ก่อนนะครับ